เมื่อกี้นะคะพี่แป้งชมพาน้องๆไปรับทรงผมผู้หญิงสีน้ำตาลแล้วใช่ไหมคะ มีใครได้บ้างลองคอมเมนต์บอกมาหน่อย และคลิปนี้นะคะก็จะเป็น map เดียวกันค่ะน้องๆซึ่งจะเป็นโบสีขาวที่แปะอยู่บนหัวของเรานะคะเขาแจกตั้ง 15,000 ชิ้นบอกเลยว่าเยอะมากๆของออกไปนิดเดียวเองค่ะน้องๆยังมีเวลาทำอยู่นะ ใครที่อยากได้ดูตามคลิปนี้เลยค่ะพี่แป้งชมได้แล้ว เข้า map ตามพี่แป้งมาเลยค่ะพี่แป้งจะทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปนี้เหมือนเดิม ใครที่อยากได้ฟังคลิปให้จบก่อนนะ และเมื่อน้องๆเข้ามาเนี่ยน้องต้องเลือกนะคะว่าน้องๆจะเอาไข่อะไรนะคะอย่างพี่แป้งเนี่ยเลือกสีเหลืองนะคะมีมงกุฎด้วยมันก็เลยดูน่ารักดีน้องจะเลือกสีอื่นก็ได้นะเขาไม่ได้ fix ว่าน้องๆเนี่ยจะต้องเลือกสีอะไรค่ะเพราะน้องๆนะคะจะต้องมาฟาร์มโดยการที่ให้สัตว์เลี้ยงของน้องๆเนี่ยมากินเบอร์รี่ตรงนี้นะคะ ซึ่งมันสามารถไปโลกอื่นได้เหมือนกันค่ะน้องๆแต่ฟาร์มแค่โลกแรกก็พอนะคะจริงๆพี่แป้งลองไปทุกโลกแล้วค่ะ จริงๆฟาร์มโลกไหนก็ได้นะคะ เราสามารถเปิดไข่เพื่อเอาสัตว์มาได้เช่นกันนะคะสัตว์บางอันเนี่ยก็จะกินเร็วค่ะน้องๆบางทีมันจะมีพวก item เสริมด้วยนะคะเวลาน้องๆได้มาน้องๆก็แค่กดใช้นะคะน้องๆมันจะช่วยทำให้สัตว์เนี่ยของเราเนี่ยกินไวขึ้นนั่นเอง ซึ่งการฟาร์มที่เราจะได้ของฟรีเป็นโบเนี่ยน้องๆจะต้องกินเบอร์รี่ทั้งหมด 500 ครั้งนะคะ ไม่ใช่ 500 ลูกนะถ้าน้องๆอยากรู้ว่าตัวเองเนี่ยฟาร์มได้เท่าไหร่แล้วก็สามารถไปดูตรงตู้ได้หากได้ครบ 500 แล้วปั๊มน้องๆสามารถกดเคลมแล้วก็จะได้โบอันนี้มาเลยค่ะ ของยังเหลือเยอะอยู่นะคะ แต่รีบมาทำดีกว่าก่อนที่ของมันจะหมดเด้อคนมาทำเยอะอยู่นะ